สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ หากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ที่ใต้คลิป รอแจ้งเกิดครับนี่คือ7แข้งดาวรุ่งที่สามารถช่วยเซฟเงินในกระเป๋าของเลสเตอร์ได้ตั้งหลายล้าน เลสเตอร์นี่ครับได้รับการยกย่องจากผลงานของพวกเขาในตลาดการซื้อขายนักเตะในฤดูกาลที่ผ่านมากับการเซ็นสัญญากับยูริโตลมอง เวสลีย์ โฟโฟนา ชักลาซูยุนซู และก็ทิโมธี คาสเตเย่ ลุคโทมัสเป็นแข้งที่ล่าสุดนะครับที่สามารถสร้างโอกาสในการเล่นกับทีมชุดแรกของเลสเตอร์หลังจากลงสนามเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลที่แล้วเขาสามารถเดินตามรอยของฮาวิบรานแล้วก็เบนชเวลในการสร้างผลงานให้กับโรเจอร์ การบาดเจ็บของทีมชุดใหญ่นะครับในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ผู้เล่นดาวรุ่งหลายคนได้รับโอกาสในการลงสนามโดยดาวรุ่งของเลสเตอร์นั้นที่มีโอกาสในการก้าวเข้าสู่ทีมชุดแรกของโรเจอร์ทั้ง 7 คนสามารถช่วยให้สโมสรนั้นสามารถเซฟเงินได้ตั้งหลายล้านในตลาดการซื้อขายนักเตะที่กำลังจะมาถึง คนที่ 1 ครับเคลียร์แนน ดิวเบอรี่ฮอนกองกลางตัวรุกที่รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างล้นหลามจากผลงานของเขาโดยการยืมตัวที่ลูตันทาวน์ในฤดูกาลนี้นักเตะวัย 22 ปีรายนี้ลงเล่นในเกมแชมเปี้ยนชิพ 30 นัดยิงได้ 2 ประตูและก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกกับการดวลเบรนท์ฟอร์ดในศึกเอฟเอคัพเมื่อฤดูกาลที่แล้วแล้วก็มีส่วนร่วมในช่วงปรีซีซั่นกับทีมชุดใหญ่ของโรเจอร์สมัยที่ตัดสินส่งเขาออกไปจากทีมแบบยืมตัวเพื่อให้เขาเนี่ยเก็บประสบการณ์มากยิ่งขึ้นเขาเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้นะครับสำหรับกองกลางตัวรุกของเลสเตอร์ในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาเขาจะใช้เวลาที่เหลือเนี่ยของฤดูกาลกับลูตันทาวน์ 2. ฟอนเต้ เลลี่ แคมเบล เขาเป็นฟูลแบ็กที่เปิดตัวกับทีมชุดแรกอย่างเต็มตัวในศึกเอฟเอคัพด้วยการเอาชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัมเบียนในเดือนกุมภาพันธ์อีกทั้งยังเป็นส่วนสำคัญในเกมของพรีเมียร์ลีกถึง 8 เกมล่าสุดแล้วก็เกมเอฟเอคัพรอบก่อนรองชนะเลิศกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เป็นแค่ตัวสำรองแข้งวัย 19 ปีรายนี้ได้รับการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่และก็พยายามพัฒนาฝีเท้าของตนเองเพื่อก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้า 3. ซิดเน่ ทาวาเลส เช่นเดียวกับฟอนเต้ เลลี่ แคมเบลที่มีโอกาสในการลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเขาเป็นผู้เล่นตัวจริงนะครับที่น่าประหลาดในการเริ่มต้นด้วยการเอาชนะไบรตันเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาหลังจากเปิดตัวของเขาในเกมที่ดวลกับเบิร์นลีย์ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ทาวาเลสจะหมดสัญญาในช่วงปลายฤดูกาลนี้แล้วก็เลสเตอร์นั้นกำลังจะต่อสัญญากับเขาเมื่อเร็ววันนี้ 4. ทักกะโล เลชาเบล่าเป็นดาวรุ่งคนที่ 3 นะครับที่เปิดตัวกับทีมชุดใหญ่ช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาโดยถูกส่งลงในสนามครึ่งหลัง 9 นาทีสุดท้ายของเกมที่ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 5-0 หลังจากที่ทีมนั้นไม่ได้ใช้งานเขาในเกมพรีเมียร์ลีก 3 นัดก่อนหน้านี้กองกลางเนี่ยชาวแอฟริกาใต้นะครับอยู่กับสโมสรมาตั้งแต่ปี 2013 ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่อายุต่ำกว่า 18 ปีและต่ำกว่า 23 ปี อีกทั้งเนี่ยเป็นผู้เล่นที่อยู่ในทีมชุดแรกในฤดูกาลนี้ 5. เชนฟิน มีชื่อเป็นแข้งตัวสำรองนะครับในการแข่งขันล่าสุดแต่ยังไม่ได้เปิดตัวกับทีมแบ็กไซด์ดาวรุ่งเข้าร่วมสโมสรในปี 2019 และก็ลงเล่นใน U23 ไปแล้วทั้งหมด 19 นัดในฤดูกาลนี้ ปัจจุบันนะครับเขาเล่นให้กับทีมชาติสาธารณรัฐไอร์แลนด์อายุไม่เกิน 21 ปี แล้วก็ได้ลงสนามในข้อตกลงใหม่กับเลสเตอร์เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา 6. จอชไนท์ หากเลสเตอร์กำลังมองหาผู้เล่นมาแทนที่คริสเตียนฟุกและก็เวสมอร์แกนที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ พวกเขาสามารถเปลี่ยนดาวรุ่งรายนี้ที่มีศักยภาพรองจากเวสลีย์โฟโฟนาจอห์นนี่แวนชักลาโซยุซูได้ในฤดูกาลนี้ แล้วก็ในสัญญาแบบยืมตัวที่สโมสรวีคอมวันเดอร์สฝั่งของแชมเปี้ยนชิพโดยเริ่มเกมลีกของวีคอมทั้งหมดในฤดูกาลนี้ ก่อนหน้านี้นะครับแข้งวัย 22 ปีรายนี้เคยใช้เวลาอยู่ใน ปีเตอร์โบโรยูไนเต็ดแล้วก็เปิดตัวทีมแรกในลีกครับเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2017 7. เจคอบ วาเคลิงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะครับของเลสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้รวมถึงออชชอนเอดูอาร์ได้รับการเชื่อมโยงอย่างมากกับการย้ายซบคิงเพาเวอร์สเตเดียมในช่วงซัมเมอร์ล่าสุด เคเลซี่เฮียนาโซนะครับร่วมกับเจมี่วาร์ดี้สามารถเล่นเคียงคู่กันได้และก็โชว์ผลงานได้อย่างน่าทึ่งเมื่อเลสเตอร์นั้นอาจจะหันไปหาแข้งดาวรุ่งเพื่อเป็นตัวเลือกในระยะยาวอย่างเจคอบ วาเคลิงวัย 19 ปีที่สามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเขาในทีมระดับอายุต่ำกว่า 23 ปีที่เลสเตอร์ยิงได้ทั้งหมด 7 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 14 นัดของเขา สำหรับข่าวต่อมา แมส เอลเลียส อดีตแข้งคนดังของเลสเตอร์นะครับระบุว่าเบรนแดน โรเจอร์นะครับไม่ควรไปรับงานกับสเปอร์เพราะต้องทำงานอย่างหนักกว่านี้เพื่อทำให้ที่นั่นเนี่ยเป็นทีมที่โหดสุดๆได้พร้อมชมโรเจอร์นะครับว่าเป็นกุนซือที่ชั้นยอดสุดๆแมตต์ เอลเลียสตำนานกองหลังของเลสเตอร์นะครับสโมสรแกร่งแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าเบรนแดน โรเจอร์เนี่ยผู้จัดการทีมสุนัขจิ้งจอกไม่ควรย้ายไปทำงานให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ โรเจอร์นะครับทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับเลสเตอร์จนพาทีมจบเป็นอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนในตอนนี้ แต่มันยังมีข่าวลือว่าสเปอร์นั้นกำลังคิดที่จะดึงเขาไปร่วมงานหลังจากที่โจเซ่ มูรินโญ่กุนซือคนปัจจุบันไก่เดือนทองทำผลงานโดยรวมแล้วเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควร เอลลิสเผยว่าสเปอร์มีทั้งเรื่องดีและก็แย่ ถ้าผมเป็นเบรนแดน โรเจอร์นะครับผมจะไปคุมท็อตแนมฮอตสเปอร์ไหมนะเหรอพูดตามตรงนะผมจะไม่ไปที่นั่นหรอกแน่นอนว่าพวกเขาเป็นสโมสรที่ใหญ่และก็มีศักยภาพสูงแต่เขาอาจจะมองว่ามันจำเป็นที่ต้องทำงานอย่างหนักกับที่นั่นกว่าที่จะเป็นทีมที่มีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ว่าเขาจะทำงานที่ไหนก็ตามนะครับผมก็ยังเชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ย จะสามารถทำงานได้ดีเขาแสดงให้เห็นถึงเรื่องนั้นมาโดยตลอดอาชีพการคุมทีมของเขาถ้าเกิดเขาบอกลาทีมไปแล้วแล้วก็มันคงจะมีคนที่ถามว่าเขาจะทิ้งเลสเตอร์ไปทำไมกันจริงอยู่ว่าการทำงานที่ใหม่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้หมายความว่ามันจะดีกว่าที่เดิมอยู่เสมอแต่มันเนี่ยทำได้ดีขึ้นที่ผ่านมา การทำงานของตัวเองได้เขาพัฒนานักเตะทุกคนที่อยู่ในทีมอย่างยอดเยี่ยม มันน่ากังวลมากพอนะครับกับเรื่องที่ว่าเขาอาจจะย้ายออกจากทีมไปได้เพราะไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาเป็นโค้ชชั้นยอด สำหรับข่าวต่อมาแมตต์ เอลเลียสอดีตกองหลังนะครับตำนานระดับของเลสเตอร์ซิตี้ย้อนรำลึกถึงประสบการณ์ช่วงที่รับคุมงานทีมอาร์มี่ยูไนเต็ดในศึกไทยลีกเมื่อปี 2014 นะครับพร้อมเลือกนักเตะชาวไทยของทีมที่ชื่นชอบมากที่สุด อดีตกัปตันทีมของเลสเตอร์นะครับชุดแชมป์ลีกครับเมื่อปี 2000 ตัดสินใจมารับคุมงานในเมืองไทยเมื่อ 7 ปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงที่ทางทัพสุภาพบุรุษวงจักรจับมือกับพันธมิตรร่วมกับ คิงเพาเวอร์ เป็นเจ้าของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นั่นเอง ล่าสุดเอลเลียตนะครับได้เข้ามาพูดคุยกับแฟนบอลชาวไทยผ่านซูมในกิจกรรมของไทยฟ็อก แฟนวิส LCFC League ซึ่งมีงานจัดโดย Facebook Leicester City FC Thailand นะครับโดยมีหนึ่งคำถามที่เขาได้รับการพูดถึงนะในสมัยที่เขาค้าแข้งอยู่กับ Army United ช่วงเวลาที่ผมอยู่ Army United ถือเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งในชีวิตของผมทุกอย่างถือเป็นประสบการณ์ใหม่ทั้งหมดแม้จะมีการปรับตัวใหม่หลายๆอย่างแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเลยนะและก็ต้องขอขอบคุณคุณวิชัยและก็คุณต๊อบอายวัฒน์ศรีวัฒนาประภาที่คอยสนับสนุนผมเป็นอย่างดี ส่วนนักเตะไทยที่ผมชื่นชอบนะครับเท่าที่ผมจำได้นะก็คือคุณหน่องครับอันนี้จำชื่อจริงไม่ได้เล่นมิดฟิลด์ตัวกลางเขาเป็นมิดฟิลด์ที่ดีเลยเอลเลียตได้กล่าว ทั้งนี้นะครับหน่องเนี่ยที่ทางเอลเลียสกล่าวถึงก็คืออนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์นะครับอดีตกองกลางของอาร์มี่ยูไนเต็ดซึ่งปัจจุบันเนี่ยคืออยู่กับชัยนาทฮอนบินนะฮะทีมในศึกไทยลีก 2 นั่นเอง ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ